สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องเราจะมาทำทางด้านของ Deck List Gear Chronicle ที่ได้ของเสริมใหม่จากชุด V-EB13 นั่นเองนะครับ ซึ่งเกียร์ในชุด V-EB13 นี้นั้นจะเปิดตัวทางด้านของสายใหม่นั่นก็คือสาย Chrono Fang Tiger ซึ่งมีจุดเด่นในด้านของการทิ้งการ์ดบนมือตัวเองเพื่อแลกกับการโจมตีที่รุนแรงนะครับ หรือคือยิ่งการ์ดบนมือมีน้อยเท่าไหร่ deck นี้ก็ยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดู deck list ของผมกันเลยนะครับ ว่าผมใส่อะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่เกรด3ใบแรกนะครับ นั่นคือ Chrono Fang Tiger นะครับ skill บนเขาบอกว่า Act Vanguard นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือตัวเองที่มีผลรวมเป็นเกรด3ขึ้นไปนะครับ เพื่อ ride เกรด4จากกองในสภาพ stand นะครับ และเมื่อจบ turn retire เกรด4ใบนั้นแล้วก็ ride ตัวเขาในสภาพ rest นะครับ ก็เป็น skill ที่เอาไว้เรียก Rebellion มา ride นั่นเองนะครับ อีก skill หนึ่งเขาบอกว่าเมื่อถูก Rebellion ride ทับนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือตัวเอง1ใบนะครับ Vanguard ได้รับ1 cri กับ1 drive นะครับ ก็เป็น skill ที่เอาไว้เล่นคู่หน้าของ Rebellion นะครับ เพราะว่า Rebellion นั้นยิ่งมือน้อยเท่าไหร่ตัวมันจะยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ใส่ไว้4ใบครับ ต่อไปเป็นเกรด4กันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Chrono Tiger Rebellion นะครับ skill เขาบอกว่า Auto Vanguard นะครับ เมื่อตัวเขาโจมตี ตัวเขาจะรับความสามารถตามจำนวนการ์ดบนมือของตัวเองนะครับ5ใบหรือต่ำกว่า retire rear guard แถวหน้าคู่แข่ง2ใบนะครับ3ใบหรือต่ำกว่า unit แถวหน้า3ใบได้รับ10,000นะครับ1ใบหรือต่ำกว่าคว่ำ dam ของเราทั้งหมดนะครับ จากนั้นตัวมันจะรับความสามารถ Call Vanguard นะครับ guardian ทั้งหมดของคู่แข่ง shield จะลบลง 5,000และจบ turn นะครับ ก็เป็นตัวบุกชั้นดีของ deck นี้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้รับความสามารถตามจำนวนการ์ดบนมือของเรานั่นเอง ยิ่งมีน้อยเท่าไหร่ตัวมันก็จะยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ใส่ไว้4ใบครับ เกรด3ใบต่อไปใส่เป็นคนนี้ไว้2ใบนะครับ นั่นคือโคลซัสแห่งการลองเล่นเต้นรำนะครับ skill เขาบอกว่า auto rear guard นะครับ เมื่อลงสนามบายการ์ดจากมือเรา1ใบนะครับ และจนจบ turn ถ้าคู่แข่งจะการ์ดจากมือจะการ์ดพร้อมกัน2ใบขึ้นไปนะครับ ก็ที่ใส่มาหลักๆก็คือเอาไว้แก้ทางพวก clan ที่มี PG หรือว่า Protect นั่นเองนะครับ และข้อดีของอีกอย่างก็คือตัวนี้มันจะส่งผลทั้ง turn เลยนะครับ ไม่ว่าจะใครโจมตีนั่นเอง และที่ใส่มาหลักๆก็คือเราสามารถบายมือเพื่อลดมือเพื่อเล่นคู่หน้าของ Rebellion ได้นั่นเองนะครับ ก็ใส่ไว้2ใบนะครับ มาเริ่มกันที่เกรด2กันมานะครับ นั่นก็คือ Chrono Bite Tiger นะครับ skill บนเขาบอกว่า Auto Vanguard นะครับ เมื่อเริ่มต้น ride phase ของเราจั่วการ์ด1ใบทิ้งมือ1ใบนะครับ ก็เป็น skill ที่เอาไว้เปลี่ยนมือนั่นเองนะครับ อีก skill หนึ่งก็บอกว่า Act rear guard นะครับ1ครั้งต่อ1 turn ทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบ แล้วตัวเขาจะรับ1 cri นะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ทิ้งมือเพื่อให้ Rebellion นั้นเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ใส่ไว้4ใบครับ เกรด2ใบต่อไปใส่คนนี้ไว้4ใบนะครับ นั่นก็คือสกีมสกาล่าอิวคุณนะครับ skill บนเขาบอกว่า Act แวเรียนะครับ1ครั้งต่อ1 turn counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ Vanguard ของเราได้รับ1 drive จนจบ turn นะครับ ก็เป็น skill ที่เอาไว้ทิ้งมือเพื่อเพิ่ม drive กับ Vanguard ของเรานะครับ อีก skill หนึ่งเขาบอกว่า call อยู่บนมือนะครับ เมื่อตัวเขาถูกทิ้งจากบนมือนะครับ จะสามารถทิ้งในฐานะเกรด3ได้นะครับ ก็สามารถเป็นคอร์สในการเรียกหน้าของ Rebellion จากกองได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ใส่ไว้4ใบครับ เกรด2ใบต่อไปใส่คนนี้ไว้4ใบนะครับนั่นคือสตรีมเมคานิกนาบุนะครับ skill เขาบอกว่า auto rear guard นะครับเมื่อตัวเขาโจมตี vanguard นะครับ bind การ์ดจาก drop zone ของเรา1ใบคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีเกรด1ขึ้นไปได้จนจบการต่อสู้นะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นำตัวเขาเข้า soul จั่วการ์ด1ใบนะครับ ก็เป็นตัวตีหลักๆของเกรด2นะครับเพราะว่าตีขอการันตี trigger นั่นเองก็ประมาณนี้ใส่ไว้4ใบครับ มาเริ่มกันที่เกรด1กันบ้างนะครับใส่คนนี้ไว้4ใบนั่นคือ Chrono Tube Trigger นะครับ skill บนเขาบอกว่า auto vanguard นะครับเมื่อเริ่มต้น ride phase ของเราจะได้จั่วการ์ด1ใบนะครับก็เป็น skill ที่เอาไว้เพิ่มมือตอนต้นเกมนั่นเองนะครับ skill นี้เขาบอกว่า auto นะครับเมื่อตัวเขาถูกทิ้งใน turn ของเรานะครับ counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ call ตัวเขาลง rear guard ในสภาพ rest นะครับ ก็เป็น skill ที่เมื่อถูกทิ้งตัวเขาก็สามารถจั่วคืนได้เพื่อหาของเล่นต่อได้เองนะครับแต่หลักๆก็คือใส่มาเพื่อเอา skill บนเพื่อเราจะได้จั่วฟรีนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ใส่ไว้4ใบครับ เกรด1ใบต่อไปนะครับใส่คนนี้ไว้4ใบนั่นคือสตรีมเมเดนริมบุญนะครับ skill เขาบอกว่า auto เมื่อตัวเขาถูกทิ้งจากบนมือใน turn เรานะครับ soul blast 1 call ตัวเขาลง rear guard แล้วตัวเขาบวก5,000นะครับ จากนั้นสามารถเก็บ normal unit 1ใบไปใต้กองเพื่อจั่วการ์ด1ใบได้นะครับ ก็เป็นตัว promo จาก My Turn ที่ค่อนข้างดีเนาะเอาไปเล่นคู่กับ deck ที่ได้ค่อนข้างดีเพราะว่า deck นี้เราทิ้งมือกันเยอะตัวนี้ก็จะถูกทิ้งแล้วก็จะ call ลง rear guard ได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บของจาก drop zone ได้เหมือนกันนะครับผมหรือเกิดใครไม่มีใบนี้จริงๆก็สามารถใส่ใบนี้แทนได้นะครับนั่นคือฉับพลันวอลเกอร์ใบนี้นั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับริบบุญนะครับใส่ไว้4ใบครับ เกรด1ใบต่อไปใส่คนนี้ไว้3ใบนะครับนั่นคือเวทวูฟดากอนนะครับ skill บนเขาบอกว่า auto vanguard นะครับเมื่อตัวเขาโจมตี hit bind การ์ดจากมือเรา1ใบแล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับ ก็เป็น skill ที่เอาไว้เปลี่ยนมือนั่นเองนะครับ skill นึงเขาบอกว่า call อยู่มือนะครับเมื่อตัวเขาถูกทิ้งจากมือนะครับจะสามารถทิ้งในฐานะเกรด3ได้นะครับ ก็ที่ใส่ตัวนี้มาหลักๆก็คือเอามาทิ้งเพื่อเป็นคอร์สในการเรียกของรีเบเลียนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ใส่ไว้3ใบครับ ต่อไปมาเริ่มกันที่เกรด0กันบ้างนะครับนั่นคือ Chrono Trigger นะครับก็เป็นตัวเริ่มลายทับจั่วแล้วก็ van อีกฝ่ายเป็นเกรด1ขึ้นไปจะได้รับ Quick Shield นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเริ่มใส่ไว้1ใบครับ ต่อไปมาเลือกกันที่ trigger กันบ้างนะครับ deck นี้จะใส่เป็นคีย์8นะครับผมก็กดอีกฝ่ายด้วยคีย์นั่นเองแล้วก็ใส่ฮิว4ใบสามัญนะครับแล้วก็ draw trigger เพิ่มมือเป็น draw PG ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ trigger นะครับ ต่อไปก็เป็น gift นะครับผม deck นี้เราจะใส่ทั้ง force 1 force 2ลงไปใน deck เลยนะครับสามารถใช้ตามสถานการณ์ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ force 1ก่อน force 1ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อเราไปเจอ clan ที่เป็น protect หรือว่าที่มีแบบว่า PG เยอะๆนั่นเองนะครับ ส่วน force 2ผมจะไว้ใช้ตอนว่าเริ่มก่อนหรือว่าต้นเกมผมดัน dam ในอีกฝ่ายค่อนข้างเยอะนะครับหรือไว้ใช้ตอนที่แบบว่าเจอ deck ที่แบบว่าต้อง counter blast เยอะอย่าง counter blast 2บ่อยๆอย่างเงี้ยผมก็จะเล่น gift 2เลยนะครับเพื่อเอาไว้กัก dam เขาได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ gift นะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงสาธิตการเล่นของ deck นี้กันเลยนะครับ deck นี้หลักๆก็มือก็จะมีประมาณนี้นะครับ นั่นคือ 1 2 และ 3 พยายามมี 3 ใบนี้ก่อนให้ได้นะครับ อีก 2 ใบจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญจริงๆก็คือต้องมีเกรด1ใบนี้พยายามมีให้ได้นะครับ ส่วนเกรด2จะเป็นอะไรก็ได้แต่เกรด3ต้องเป็นตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ผมขอสาธิตในการเริ่มก่อนนะครับ โอเคเข้า turn จั่วครับ ride เป็นเกรด1นะครับ ride เป็นโคโนทูทิกเกอร์ครับ จากนั้นตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็จบ turn เลยครับ อีกฝ่ายจะโจมตีมา1 damage ครับ คิพลัง van อะไรก็ว่าไปนะครับ เข้า turn จั่ว skill ของโคโนทูบครับ เมื่อเข้าสู่ ride phase จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น ride เกรด2นะครับ ก็ ride เป็นโคโนไบไทเกอร์เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ดูว่ามือเรามีอะไรนะครับ มือเรามีอิบาคุนก็ลงไปเลยนะครับ skill ของอิบาคุนครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบนะครับจังหวะนี้ผมจะทิ้งเป็นทางด้านของนาบุญเลยก็ได้นะครับ vanguard ของเราได้รับ1 drive นะครับ โอเค ตอนนี้เรามี drop zone แล้วนะครับ ก็ call ริบุนไปนะครับ โอเค หลักๆก็บอร์ดเกียร์2ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ vanguard โจมตีกันเลยครับ12,000 drive ครับ โอเค ได้เช็ค draw trigger นะครับพลังส่งให้ริบุนก็ได้นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบต่อไปก็ second check ครับ เกียร์1ครับผมไม่มีอะไรโอเคเสร็จปุ๊บก็ให้อิบาคุนโจมตีก่อนครับ ให้นาบุญโจมตีก่อนนะครับ skill ของนาบุญครับเมื่อตี vanguard นะครับ bind การ์ดจะ drop หนึ่งใบนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายห้ามใช้เกียร์หนึ่งขึ้นไปในการการ์ดนะครับ bind zone ผมขออนุญาตวางเป็นวางนอนนะครับ ตรงนี้จบ drop zone นะครับ โอเคประมาณนี้ ตีเสร็จนะครับ จะเข้า soul จั่วครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับช่วงเกียร์2นะครับ แล้วก็จบ turn อะไรก็ว่าไปนะครับ อีกฝ่ายจะโจมตีมาสัก2 dam นะครับคิพลัง van เกรดหนึ่งแล้วอาจจะป้องกันไปบ้างนะครับ สัก wave หนึ่ง คนนี้อาจจะโดนตีตายอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค เข้าสู่ turn เรานะครับ Stand and Draw skill ของ Chrono by Tiger นะครับ เมื่อเข้าสู่ ride phase จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งครับ ตอนนี้มือที่เราไม่ต้องการล่าสุดก็จะเป็นทิ้ง Rebellion ไปเลยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ ride เป็น Chrono Fang Tiger ครับ จากนั้นก็ได้รับ Imaginary Gift นะครับ ผมขอเป็น gift 2นะครับ เพื่อกดดันอีกฝ่ายนั่นเอง โอเค จากนั้นดูมือต่อนะครับ ก็อาจจะ call เป็นคนนี้ไปก็ได้นะครับ จากนั้น call อิบาคุนไปก็ได้นะครับ ช่องนี้ โอเค ประมาณนี้ กด skill ของ vanguard นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือที่มีเกรดผลรวมเป็น 3 ขึ้นไปนะครับ ก็ทิ้งคนนี้ไปเลย คนนี้เมื่อถูกทิ้ง ตัวมันจะกลายเป็นเกรด3นะครับ ก็ทิ้งไป Superior Ride เกรด4จากกองนะครับ นั่นคือโคโนไทเกอร์รีเบเลียนนะครับ จากนั้นก็สับกอง จากนั้น skill ของ Chrono Fang Tiger นะครับ เมื่อถูก Rebellion ride ทับนะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ก็จะทิ้งเป็นอิวบะคุณก็ได้นะครับ ตัวเขาจะได้รับ1 drive กับ1 cri นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นกด skill ของ อิวบะคุณนะครับ counter blast หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ vanguard ได้รับ1 drive ก็จะทิ้งเป็นคนนี้ไปก็ได้นะครับ vanguard ได้รับอีก1 drive นะครับ ตอนนี้ van เราก็จะมีตี15,000 2 cri 4 drive นะครับ จากนั้นมือเรายังไม่พอเนอะก็กด skill ของโคโนไบไปก็ได้นะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ก็จะทิ้งเป็น คนนี้ไปก็ได้นะครับ PG ไปเลย ตัวเขาจะบวก1 cri นะครับ โอเค ตอนนี้มือเรามี1ใบนะครับ จากนั้นเราทิ้งมืออะไรเสร็จปุ๊บเราก็ให้ vanguard โจมตีนะครับ skill ของ Rebellion ก็ทำงานนะครับ เมื่อเขาโจมตีจะรับความสามารถตามจำนวนการ์ดบนมือณตอนที่โจมตีนะครับ5ใบหรือต่ำกว่า retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งนะครับ3ใบหรือต่ำกว่า แถวหน้าของเราทุกใบได้รับ10,000นะครับ จากนั้น1ใบหรือต่ำกว่า คว่ำ dam ของเราทั้งหมด จากนั้น shield ของ guardian ของคู่แข่งทุกใบจะลบลง 5,000 นะครับ ก็เป็นอะไรที่กดดันมากนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายการ์ดเกรด2มาอย่างเงี้ย เกรด2 shield 5,000ก็กับ0นะครับ ก็คือจะตัดทางด้านของ shield ไปเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะแพ้ทางด้านของ PG นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะตี 25 2 cri 4 ได้นะครับ ก็ได้เช็คไปนะครับ heal trigger ครับ สมมติเรา heal ได้นะครับ ก็ heal ไป จากนั้นเลือกพลังให้คนไหนก็ ถ้าแนะนำก็ให้คนนี้ไปเลยก็ได้ เพราะว่า2คนนี้มันมี2 cri ทั้งคู่เนาะ โอเค ให้คนนี้ไปก็ได้นะครับ จากนั้นอีก ได้ต่อครับ critical นะครับผม cri อาจจะให้ van นะครับ พลังอาจจะให้คนนี้นะครับ ใบที่3ครับ ไม่มีครับใบที่4ครับ cri ครับผม ส่งพลังให้คนนี้ก็ได้นะครับ ก็แค่นี้ก็ค่อนข้างกดดันแล้วนะครับผม ก็คนนี้โจมตีครับ40,000 2 cri อะไรก็ว่าไปคนนี้30,000 2 cri ก็หลักๆก็ประมาณนี้จบ turn ก็จะ retire Rebellion ออกนะครับ แล้วก็ ride คอนโนแฟงสภาพเลยแล้วก็ได้ front หนึ่งใบนะครับ ก็หลักๆวิธีการเล่นก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ พยายามแบบว่า ride เป็น Rebellion แล้วอะ พยายามกด skill พวกทิ้งมือให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้เรามือเราน้อยเนาะแล้วก็เอา Rebellion ไปฟาดเขานะครับ จากนั้นก็กด skill ของ Rebellion เพื่อแบบว่าต่อ combo อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดผมพูดผิดหรือติดขัดยังไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรืออยากพูดคุยอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะมาไล่ตอบนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ